ใครกำลังหาโน้ตบุ๊กทำงานนะครับผมไม่ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊กทำงานสายเอกสารหรือครีเอเตอร์อยู่นะครับผมแล้วขอจอใหญ่ๆ วันนี้คัดมาให้แล้วครับ หก รุ่นมีอะไรบ้างไปดูกัน ต้องบอกก่อนนะครับว่า หก รุ่นที่ผมเลือกมาเนี่ยผมจะแบ่งเป็นคู่ๆนะฮะมันจะมีอยู่ สาม คู่ด้วยกัน นั่นก็คือคู่แรกเนี่ยเป็นโน้ตบุ๊กทำงานนะครับผมคู่ที่ สอง เป็นโน้ตบุ๊กครีเอเตอร์และเกมมิ่งครับสำหรับคนที่เออแบบ อยากได้เอาไว้ทำงานได้ด้วยเล่นเกมได้ด้วยอะไรอย่างนี้เนาะสำหรับสายทำงานเนี่ยผมจะตั้งหลักเอาไว้ว่าเออเป็นสายทำงานที่คุ้มค่าหรือสเปคดีและน้ำหนักเบาอะไรพวกนี้ก่อนนะครับผมมาเราไปดูกันก่อนเลยว่าตัวแรกผมเลือกอะไรมา เริ่มกับ Acer Swift สิบหก เอ ไอ OLED ตัวนี้ครับผมรหัสตามคือ เอส เอฟ หนึ่ง หก ห้า หนึ่ง ห้า เก้า เก้า แอล ครับผมตัวนี้บอกเลยว่าหน้าจอเด่นมากได้หน้าจอ สิบหก นิ้ว สาม เค ความละเอียดก็คือ สองพันแปดร้อยแปดสิบ คูณ หนึ่งพันแปดร้อย พิกเซล Panel OLED ค่า refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ และขอบเขตสี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ดี ซี ไอ พี สาม ครับผม หน้าจอเนี่ยติดกล้องสแกนใบหน้ามาให้ด้วยดังนั้น หมายความว่ามันเป็นโน้ตบุ๊กทำงานที่โคตรเหมาะกับนักธุรกิจ หรือแม้แต่หัวหน้าแผนกเป็นอย่างมากครับผม ซี พี ยู ในตัวเขาเนี่ยเป็น Intel Core Ultra ห้า สองสองหก วี ก็คือเป็น สี่ พี Core และ สี่ E Core ครับ จี พี ยู เป็น Intel Arc Graphics หนึ่งสามศูนย์ ที RAM สิบหก กิกะไบต์ แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า เอ็กซ์ เอส เอส ดี ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ มี Windows สิบเอ็ด และ Microsoft Office Home สองพันยี่สิบสี่ พร้อมกับ Microsoft สามหกห้า Basic เอาไปให้ใช้งานได้ด้วย ราคา สามหมื่นเก้าพัน กับ เก้าร้อย บาทครับผมจุดเด่นเนี่ยผมขอบอกก่อนเลยว่ามันมีอยู่ สาม อย่างคือ หนึ่ง น้ำหนักเบาแค่ หนึ่งจุดสี่หก กิโลกรัม มีพอร์ต Thunderbolt สี่ อยู่ สอง ช่อง และเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตผ่าน Wi-Fi เจ็ด ได้ครับ แค่นี้ผมบอกเลยว่าถ้าใครเป็นสายทำงานกำลังมีงบอยู่ประมาณ สี่หมื่น บาท อยากได้โน้ตบุ๊กทำงานเครื่องใหม่ มาดูเครื่องนี้ครับ น่าสนใจทีเดียว ต่อด้วยสายทำงานตัวที่ สองสำหรับคนที่อยากได้โน้ตบุ๊ก body พรีเมียมขึ้นไปอีกนะครับผมตัวนี้ผมบอกเลยว่าสาย เอ เอ็ม ดี ก็จะถูกใจด้วย เพราะว่าผมเลือกเป็น msi Prestige เอ สิบหก เอ ไอ Plus รหัสก็คือ เอ สาม เอช เอ็ม จี ศูนย์ ห้า สอง ที เอช ครับผม หน้าจอเขาเนี่ย สิบหก นิ้วความละเอียด คิว เอช ดี Plus ก็คือ สอง เค Plus สองพันห้าร้อยหกสิบ คูณ หนึ่งพันหกร้อย พิกเซล Panel ไอ พี เอส ค่า Refresh Rate หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิรตซ์ ขอบเขตสีกว้าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ดี ซี ไอ พี สาม ด้วย ซี พี ยู เอ เอ็ม ดี Ryzen เอ ไอ เก้าสามหกห้า ตัวนี้ สิบ core ยี่สิบ thread ตรงนี้ต้องอธิบายก่อนนะว่าเขาเป็น core ชุดหลัก Zen ห้า สี่ core และ Zen ห้า ซี ที่เป็นตัวรองแต่ประสิทธิภาพดีไม่แพ้กันครับ อีก หก core นะกำลังประมวลผล เอ ไอ เจ็ดสิบสาม TOPS ครับผม จี พี ยู เอ เอ็ม ดี Radeon แปดแปดศูนย์ เอ็ม ก็คือตัวที่อยู่ในตัว ซี พี ยู แหละครับ มี RAM สามสิบสอง กิกะไบต์ แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า เอ็กซ์ และ เอส เอส ดี หนึ่ง เทราไบต์ ติดตั้ง Windows สิบเอ็ด และ Microsoft Office Home and Student สองพันยี่สิบเอ็ด มาให้พร้อมใช้งานราคาขึ้นมาหน่อยนึง สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ถึงราคาจะสูงหน่อยหนึ่งนะ แต่ฟังข้อดีเขาก่อนว่าทำไมคุณควรโดนครับ อย่างแรกสแกนหน้ามีสแกนนิ้วพร้อมใช้งานครับ ดังนั้นคุณสะดวกแบบไหนพกไปนอกบ้านใส่แมสอยู่แบบเป็นหวัดอยู่อะไรอย่างนี้ ก็สแกนนิ้วได้ อยู่ในออฟฟิศอุ้ยไม่เป็นไรอยู่ในบ้าน เออเปิดสแกนหน้ามันเลย อย่างนี้ก็ได้สะดวกไปแบบนึง และยังมีชิป Microsoft Pluton ติดตั้งมาให้ตัวนี้เป็นชิปรักษาความปลอดภัยระดับฮาร์ดแวร์ ดังนั้นเรื่องการโดนเจาะระบบหรือการแฮ็กเข้าเครื่องมาเนี่ยบอกเลยว่าสบายใจไปได้เยอะ เพราะชิปตัวนี้ช่วยรักษาความปลอดภัยไปได้อีกระดับหนึ่งเลย เชื่อมต่อ Wi-Fi เจ็ด ได้ครับ มี ยู เอส บี Type C สามจุดสอง Full Function ติดมาให้อีก หนึ่ง ช่อง ดังนั้นเวลาเชื่อมต่อ ไม่ว่าจะต่อมีสายต่อไร้สายพอร์ตครบพร้อมใช้งานเลย ใครกำลังเล็งจะได้เครื่องนี้อยู่ ไปดูรีวิวฉบับเต็มในช่องของเราก็ได้นะ หรือจะไปซื้อเชิญเลยครับ ที่หน้าร้านหรือหน้าเว็บไซต์ msi Thailand ก็ได้จ้ะ เครื่องที่ สาม ตัวนี้นะครับผมเป็นโน้ตบุ๊กครีเอเตอร์ที่ผมบอกเลยว่าราคาเข้าถึงได้ไม่แพงเกินไป เหมาะสำหรับคนที่เป็นครีเอเตอร์อยากจะได้โน้ตบุ๊กเครื่องใหม่เอาไว้ทำงาน ตัดต่อทำงานกราฟิกตัดคลิปสั้น ตัวนี้เหมาะมาก ๆ ครับ ขอยกให้กับ Gigabyte Aero เอ็กซ์ สิบหก รหัสตามคือ หนึ่ง วี เอช เก้า สาม ที เอช ซี เก้า สี่ เอ เอช รหัสประหลาดหน่อยเอาเป็นว่าเป็น Gigabyte Aero เอ็กซ์ สิบหก ตัวนี้ได้หน้าจอ สิบหก นิ้วความละเอียด สองจุดห้า เค ก็คือ สองพันห้าร้อยหกสิบคูณหนึ่งพันหกร้อย พิกเซล Panel ไอ พี เอส ค่า refresh rate หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิรตซ์ ขอบเขตสีกว้าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เอส อาร์ จี บี โอเค มันคล้ายๆ เครื่องที่ผ่านมาแต่จุดเด่นตัวนี้คือได้รับการรับรองความแม่นยำสีจาก Pantone แล้วครับ ก็คือ Pantone Validate นั่นเอง ซี พี ยู เนี่ยได้ เอ เอ็ม ดี Ryzen เอ ไอ เจ็ด สามห้าศูนย์ แปด Core สิบหก Thread เป็น Zen ห้า กับ Zen ห้า ซี Core หลัก Core รองอย่างละ สี่ ตัว Hyper Thread เป็น สิบหก Thread ได้ครับผมเป็น แปด Core สิบหก Thread นั่นเอง กำลังประมวลผล เอ ไอ สมรรถนะ หกสิบหก TOPS ครับ เรียกว่าประกบคู่กับ NVIDIA GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ ห้าศูนย์หกศูนย์ ตัวนี้มี วี แรม แปด gigabyte จี ดี ดี อาร์ เจ็ด ค่า ที จี พี แปดสิบห้า วัตต์ครับ ก็ว่าง่ายๆ เล่นเกมก็ได้ ทำงานก็ work เหมือนกัน มีแรมติดมาให้ สิบหก gigabyte ดี ดี อาร์ ห้า อัปเกรดได้ถึง หกสิบสี่ gigabyte เอส เอส ดี หนึ่ง เทราไบต์ พร้อม Windows สิบเอ็ด ครับ ราคา สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ ข้อดีของมันคือเพิ่ม เอส เอส ดี เพิ่ม แรม ได้อีกพอสมควร ผมเชื่อเลยว่า ครีเอเตอร์หลายๆ คนกำลังต้องการแบบกับว่าเป็นไดรฟ์ตัวหลักติดตั้งโปรแกรมทำงาน และไดรฟ์ตัวรองเอาไว้เก็บ footage หรือไฟล์งานอะไรพวกนี้เป็นต้นนะครับผม นอกจากนี้ยังได้พอร์ต ยู เอส บี Type C สี่จุดศูนย์ Full Function ติดมาให้ ต่อหน้าจอแยกโอนไฟล์ชาร์จไฟทำได้ด้วยสายเส้นเดียวครับอ้อแถมให้กล้องหน้านะครับ นอกจากเป็นเว็บแคมยังสแกนใบหน้าปลดล็อกเครื่องให้ด้วย ราคา สี่หมื่น เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ผมว่าน่าโดนครับ ตัวนี้ผมบอกก่อนนะ มันจะเป็นทางโน้ตบุ๊ก gaming แล้ว แต่มันยังใช้ทำงานได้ดีเหมาะกับครีเอเตอร์ที่มีงบประมาณจำกัดนิดนึงครับ ยกให้กับ HP OMEN สิบหก รหัสตาม เอ พี ศูนย์หนึ่งสองแปด เอ เอ็กซ์ ครับ ตัวนี้ได้หน้าจอขนาด สิบหก นิ้ว ความละเอียด สองจุดห้า เค ก็คือ สองพันห้าร้อยหกสิบ คูณ หนึ่งพันหกร้อย พิกเซล Panel ไอ พี เอส ค่า refresh rate สองร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์ พร้อมขอบเขตสีกว้าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เอส อาร์ จี บี ครับ ซี พี ยู ได้ เอ เอ็ม ดี Ryzen เก้า แปดเก้าสี่ศูนย์ เอช เอ็กซ์ ครับผม ซี พี ยู ตัวนี้แรงตั้งต้นมาแล้ว สิบหก core สามสิบสอง thread การ์ดจอเป็น NVIDIA GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ RAM แปด กิกะไบต์ จี ดี ดี อาร์ เจ็ด ตัวนี้ ที จี พี หนึ่งร้อยสิบห้า วัตต์ครับ มี แรมมาให้ สามสิบสอง กิกะไบต์ ดี ดี อาร์ ห้า เอส เอส ดี อีก หนึ่ง เทราไบต์พร้อม Windows สิบเอ็ด ในตัวครับ ราคา ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท จุดเด่นเนี่ย ยกให้เรื่อง ซี พี ยู ก่อนเลย แรงมาก แรงในระดับที่เอาไปทำงานหนักๆ เล่นเกม หรือคุณจะปั้นโมเดล ตัดต่อวิดีโอ โฟร์ เค เหลือ เหลือมากๆ core thread มันเยอะครับ ยู เอส บี Type C Full Function ติดมาให้ หนึ่ง ช่องพร้อมใช้งาน มี เอส เอส ดี ติดมาให้ สอง ช่อง คุณสามารถอัปเกรดเพิ่มได้ คุณมีไดรฟ์หลัก หนึ่ง เทอยู่แล้ว ถ้าไม่พอใจใส่เป็น สอง เท สอง ช่องไปเลยก็ว่ากันไปครับ ราคาผมว่าน่าสนใจทีเดียว มาต่อกับเครื่องที่ ห้า ครับ ตัวนี้เน้นจอใหญ่ เน้นราคาสูงหน่อยนึง แต่สเปคผมบอกเลยว่าทั้งเกมเมอร์ก็ชอบ ครีเอเตอร์ก็ถูกใจ พกไปไหนงานหนักงานเบาเอาอยู่หมดครับ ขอยกให้กับ ASUS อาร์ โอ จี Strix จี สิบแปด รหัสตาม จี แปดหนึ่งห้า เจ เอ็ม อาร์ ตัวนี้ได้หน้าจอ อาร์ โอ จี Nebula Display ขนาด สิบแปด นิ้วแล้วนะฮะ อันนี้คือใหญ่สุดเท่าที่มีในโน้ตบุ๊กตอนนี้แล้วนะ สองจุดห้า เค สองพันห้าร้อยหกสิบ คูณ หนึ่งพันหกร้อย พิกเซล Panel ไอ พี เอส ค่า Refresh Rate สองร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์ ขอบเขตสีกว้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดี ซี ไอ พี สาม แต่มันไม่จบแค่นี้ครับ เพราะว่าหน้าจอนี้รองรับ NVIDIA G-Sync ป้องกันภาพฉีกขาด ได้รับรอง Pantone Validate รับรองว่าสีสันถูกต้องแม่นยำสมจริง และรองรับการแสดงผล Dolby Vision เอช ดี อาร์ ในตัว ซี พี ยู Intel Core ไอ เก้า หนึ่งสี่เก้าศูนย์ศูนย์ เอช เอ็กซ์ ยี่สิบสี่ Core สามสิบสอง Thread มี แปด P Core สิบหก E Core ครับ แต่การ์ดจอตัวนี้จะกลางๆนิดนึงนะครับผม NVIDIA GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ ห้าศูนย์หกศูนย์ เป็นตัว วี RAM แปด กิกะไบต์ จี ดี ดี อาร์ เจ็ด ค่า ที จี พี หนึ่งร้อยสิบห้า วัตต์ครับ มี แรม สิบหก กิกะไบต์ ดี ดี อาร์ ห้า ติดตั้งมาให้จากโรงงาน อัปเกรดไปได้ถึง หกสิบสี่ กิกะไบต์ เอส เอส ดี หนึ่ง เทราไบต์ ติดตั้ง Windows สิบเอ็ด มาให้พร้อมใช้งานครับ ราคาไม่สูงมาก ไม่ถูกเกินไป ไม่แพงเกินเหตุ หกห หมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ ข้อดีของ อาร์ โอ จี Strix จี สิบแปด ตัวนี้ขอยกให้กับเรื่องหน้าจอที่ดีมาก ขอบเขตสีกว้างได้รับการรับรอง Pantone ไม่พอ ยู เอส บี Type C Full Function ติดมาให้พร้อมใช้งาน กล้องหน้าสแกนใบหน้าปลดล็อกเครื่องได้ เชื่อมต่อ Wi-Fi เจ็ด ได้ด้วยครับ ใครกำลังอยากได้โน้ตบุ๊กทำงานสเปคจัดจ้านสักตัวหนึ่ง มาโดนตัวนี้ครับ ถูกใจแน่นอน ปิดท้ายตัวสุดท้ายสำหรับคนที่มีงบเยอะหลักแสน ครีเอเตอร์ตัวแรงนะครับ ขอแนะนำให้โดนกับตัวนี้ครับ msi Vector สิบแปด เอช เอ็กซ์ เอ สอง เอ็กซ์ ดับเบิลยู ไอ จี ครับ ตัวนี้ของดีเลย แต่คุณต้องมีงบประมาณแสนสองนะครับผม ถามว่าในแสนสองเนี้ยคุณได้อะไรบ้าง คุณได้โน้ตบุ๊กจอ สิบแปด นิ้ว ความละเอียด คิว เอช ดี Plus สองพันห้าร้อยหกสิบ คูณ หนึ่งพันหกร้อย พิกเซล Panel ไอ พี เอส ค่า refresh rate สองร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์ ขอบเขตสีกว้าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ดี ซี ไอ พี สาม ซี พี ยู บอกเลยว่าแรงแน่นอน และอัปเดตใหม่ล่าสุดด้วย Intel Core Ultra เก้า สองเจ็ดห้า เอช เอ็กซ์ ยี่สิบสี่ Core ยี่สิบสี่ Thread เป็น แปด พี สิบหก อี Core ครับ การ์ดจอ NVIDIA GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ ห้าศูนย์แปดศูนย์ แรมการ์ดจอ สิบหก gigabyte จี ดี ดี อาร์ เจ็ด แล้วก็ค่า ที จี พี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า วัตต์ครับ แรงแบบแรงสุดเลย แรมตั้งต้นมาให้ในเครื่องเยอะแล้วนะ สามสิบสอง gigabyte ดี ดี อาร์ ห้า ถ้าอัปเกรดเพิ่มใส่ไปถึง เก้าสิบหก gigabyte ได้เลยถ้าคุณต้องการ เอส เอส ดี ในเครื่องติดตั้งมาให้ สอง เทราไบต์ พร้อม Windows สิบเอ็ด และ Microsoft Office Home สองพันยี่สิบสี่ ครับ ราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ ข้อดีของเขาเนี่ยอย่างแรกคือได้พอร์ต Thunderbolt ห้า สอง ช่องนะครับ หน้าจอเนี่ยขอบเขตสีกว้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดี ซี ไอ พี สาม ดังนั้นเรื่องความสวยงามหน้าจอไม่มีปัญหา สเปคแรงจบจากโรงงาน อัปเกรดแรมได้เยอะเชื่อมต่อ Wi-Fi เจ็ด ได้ ผมว่าคุ้มค่าตัว ถ้าใครกำลังอยากได้ตัวแรงๆ เอาไว้ทำงาน ตัวนี้ผมว่าลงทุนแล้วคุ้มครับ ใช้งานได้หลายปีด้วย ก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมสำหรับโน้ตบุ๊กทำงานหน้าจอใหญ่ ผมเอามาให้ทั้งเป็นโน้ตบุ๊กทำงานสายแบบเออทำงานเอกสารไปจนทำงานครีเอเตอร์ตัวแรงเล่นเกมได้อะไรพวกนี้มาให้ลองเลือกกันนะครับผม ซึ่งทั้ง หก ตัวนี้ผมว่า work และน่าจับจองเป็นเจ้าของครับ โดยเฉพาะครีเอเตอร์จะซื้อตัวไหนผมว่า work ทั้งหมดเลย หรือถ้ามีนอกจาก list นี้มาพิมพ์บอกในช่องคอมเมนต์ได้นะฮะ ขอจอ สิบหก หรือ สิบแปด นิ้วนะ สิบเจ็ดจุดสาม นับเหมือนกัน แต่ขอสเปคใหม่ๆหน่อยก็ดีครับผมนะ สุดท้ายนี้ขอฝากช่องทางการติดตาม YouTube NotebookSPEC ด้วยนะครับผม อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ถ้ากดกระดิ่งแจ้งเตือนจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ Buyer Guide ใหม่ๆ จากพวกเราอย่างแน่นอนครับผม เอาไว้เจอกันในคลิปหน้าผมอาร์มครับ สวัสดีครับ